สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong คลิปก่อนหน้านี้ผมแสดงแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ที่สร้างด้วย differential equations ซึ่งเป็น advanced calculus ในการพยากรณ์ผู้เจ็บป่วย แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จะต้องเตรียม รวมถึงพยากรณ์ผู้ที่เสียชีวิต ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และผมก็เน้นหลายครั้งว่ากิจกรรมที่คนไทยทำอยู่ขณะนี้ เราจะตายกันเกลื่อนเมืองเลย จะต้องลดกิจกรรมลง ลดขนาดที่ว่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบสาธารณสุขถึงจะรองรับได้ กุญแจสำคัญของการป้องกันโควิดก็คือ physical distancing หรือการอยู่ห่างๆกัน อย่ามาเจอกันสักระยะหนึ่ง ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ด้วยคณิตศาสตร์ แต่ว่ามันเป็นคณิตศาสตร์ที่เข้าใจยาก หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง สูตรผิดหรือเปล่า แต่มีเด็กคนหนึ่งเข้ามาเห็นงานของผม แล้วเขาก็อมยิ้มบอกว่าเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้ สามารถอธิบายได้ดีกว่านี้ ว่าทำไม physical distancing มันถึงสำคัญ มันถึงเป็นหัวใจของการที่มนุษย์จะอยู่รอดจาก COVID-19 และสิ่งแรกที่ผมคิดก็คือ โอ้ยเด็กจะมารู้เรื่องอะไร นี่มันแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ชั้นสูง เรียกว่าเป็น Advanced Calculus เขาเคยไปเรียน Calculus จาก Khan Academy รวมถึง Differential Equations แต่มันก็แบบงูงูปลาปลาจะมารู้เรื่องอะไรกับเรื่องนี้ แล้วก็อีกสามวันจะสอบแล้วใช่ไหม คือในแคนาดาเนี่ยมันสามารถเทสหรือทำข้อสอบที่บ้านได้ ในระหว่างที่มี Health State Emergency หรือสถานการณ์ฉุกเฉินทางสาธารณสุข เขาก็บอกว่าโอ๊ยข้อสอบมันแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นแหละ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาก็ไปซุ่มทำ สองสาม ชั่วโมง แล้วก็ผมก็ไปแอบดู ปรากฏว่าเอ้ย เข้าท่า และเขียนได้ดีมาก ก็เลยสนับสนุนให้เขียนต่อให้เสร็จ เบ็ดเสร็จแล้วใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงต่อวัน ทั้งหมด สี่ วัน ก็เลยอดไม่ได้ที่จะต้องเอามาโชว์ เพราะว่าเขาทำได้ดีกว่าผมซะอีก เป็นแบบจำลองการแพร่เชื้อโควิด เสมือนจริง เรียกว่าจาก Advanced Calculus มาเป็น Animation โดยใช้ภาษา C Sharp ของ Microsoft และสร้างกราฟิกส์ผ่านตัวที่เรียกว่า Unity ซึ่งนิยมใช้เขียนเกมกัน โดยเฉพาะเกมที่เป็น Scenario เกมที่ต้องอาศัยการคำนวณเยอะๆ แล้วก็มี Random Function ให้เลือกมากมาย วิธีแสดงที่เห็นภาพก็คือเขาก็สร้างเมืองจำลองขึ้นมาสักเมืองหนึ่งเป็นเมืองปิด เมืองนี้แบ่งเป็น สี่ หมู่บ้าน และแต่ละหมู่บ้านก็มีทางเข้าออกเชื่อมโยงถึงกัน มีถนนมีตรอกซอกซอย แต่อยากจะให้สังเกตว่าเวลามันติดเชื้อนั้น มันติดกันในที่แคบ มีโรงพยาบาลอยู่ตรงกลาง แล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยถ้าไม่จำเป็นไม่ควรไปเดินผ่าน เพราะว่าคนติดเชื้อเยอะแยะ และประชาชนคนในเมืองนั้นก็ถูกแทนด้วยการ์ตูนห้าสี สีขาวนั่นก็คือผู้บริสุทธิ์ไม่เคยได้รับเชื้อ แล้วก็พร้อมที่จะได้รับเชื้อ ส่วนตัวเหลืองนั้นคือตัวเจ้าปัญหา คือมีเชื้อแต่ไม่มีอาการ และที่สำคัญก็คือสามารถแพร่เชื้อได้ด้วย และคนได้รับเชื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นตัวเหลืองนี่แหละ ไม่มีอาการแต่แพร่เชื้อ แล้วก็ไม่แน่ว่าคนที่อยู่ในบ้านคุณขณะนี้เขาอาจจะแพร่เชื้อ แล้วคุณก็ได้รับเชื้อไปแล้ว แต่คุณเองก็ไม่มีอาการเหมือนกัน ตัวต่อไปก็คือตัวสีแดง ในแอนิเมชันนี้จะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการ อาการที่ว่านั้นก็คือตัวร้อน ไอ หัวใจเต้นแรง หอบ คนพวกนี้เขารู้ตัวว่าเขาป่วย เขาไม่สบายแน่ๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาทางเดินเข้าโรงพยาบาลให้ได้ แต่ในระหว่างทางเนี่ยเขาอาจจะแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ด้วย ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาล เขาอาจจะฟื้นไข้ กลายมาเป็นตัวสีฟ้า ซึ่งมีภูมิต้านทาน หรือกลายเป็นตัวสีดำก็คือตาย ต้องขนออกจากโรงพยาบาล ขณะเดียวกันตัวสีเหลือง เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ก็คือประมาณ สิบสอง วัน เขาก็จะมีภูมิต้านทานขึ้นมา ก็จะกลายเป็นตัวสีฟ้าเช่นกัน และตัวสีฟ้านี้ก็จะไม่แพร่เชื้อ โรงพยาบาลนั้นซึ่งอยู่กลางเมืองเลย ก็จะรักษาตัวแดง ตัวแดงเนี่ยก็คือพยายามเดินเข้าโรงพยาบาล โดยปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รักษาหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาย แล้วก็รับคนไข้ได้แค่ สามสิบ คนเท่านั้นแหละ ถ้าเกิน สามสิบ คนมันก็เริ่มล้นละ ล้นมันก็จะตายกันเยอะ ตัวที่ตายมันก็จะเดินไปที่ห้องดับจิต ซึ่งอยู่ข้างใต้โรงพยาบาล นอกจากนี้ทุก scenario ก็จะมีวันที่วัคซีนมาด้วย แล้วก็มาที่วินาทีที่ เก้าสิบห้า หลังจากเริ่มแอนิเมชัน และเวลาที่มานั้นเครื่องหมายของโรงพยาบาลจากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตัวสีขาวทุกตัวจะได้รับวัคซีน อย่างไรก็ตามตัวที่มีสีแดงอยู่แล้ว แม้ว่าวัคซีนจะมา แต่ว่ามันช่วยไม่ได้แล้วแหละ ตัวสีแดงก็ยังมีโอกาสตาย Scenario ที่หนึ่งก็คือ no physical distancing หมายความว่าทุกคนยังทำกิจกรรมตามปกติ ไม่สนใจคำเตือน เรียกว่าเชื่อใน herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่ มันจะเกิดอะไรขึ้นไปชมกันครับ ก็เริ่มจากตัวหนึ่งตอนนี้เป็นสองตัวแล้วครับ ตัวแดงเนี่ยจะเข้าโรงพยาบาลกัน เพราะว่ารู้อาการป่วยของตัวเอง สังเกตตัวเหลืองเนี่ยคือตัวปัญหา แล้วมันก็เดินไปทั่ว ก็พาตัวอื่นติดกันไปหมด บางตัวติดโชคดีก็เป็นสีเหลือง ส่วนมากจะเป็นสีเหลืองกัน แปดสิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้โชคไม่ดีก็กลายเป็นสีแดง พอเป็นสีแดงแล้วก็ต้องมาเข้าโรงพยาบาล แล้วดูสิตอนนี้โรงพยาบาลแน่นเต็มไปหมด พอโรงพยาบาลแน่น มันก็มีโอกาสตายสูง ในขณะนี้เรายังอยู่ที่กิจกรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี physical distancing ใดๆทั้งสิ้น ทุกตัวยังทำกิจกรรมตามปกติที่เคยทำมา ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะครับ ตัวสีดำเดินลงมาแล้วครับ ก็คือที่ตาย ก็เดินไปในห้องเก็บศพที่อยู่ใต้โรงพยาบาล เดินออกมาเยอะเลย ตัวสีฟ้านี่ก็คือมีภูมิแล้วนะ เวลาผ่านไประยะหนึ่งตัวสีเหลืองก็จะเปลี่ยนเป็นตัวสีฟ้า ตัวสีฟ้าเนี่ยก็จะไม่ติดเชื้ออีก ก็จะไม่กลายเป็นตัวสีแดง ก็จะไม่ป่วย และในที่สุดทุกตัวก็จะเป็นตัวสีฟ้า ในเวลาอันรวดเร็ว หมายความว่า curve นี้มันแหลมปี๊ดแล้วก็พุ่งตกลงอย่างรวดเร็วสำหรับการติดเชื้อ แต่ลองดูความเสียหายสิครับ ตายถึง สามสิบห้า ตัว แล้วก็เขาไม่ต้องรอวัคซีน วัคซีนยังไม่มาก็เป็นสีฟ้ากันหมดละ วัคซีนมาแล้วนะครับ Scenario ที่สองก็คือ partially physical distancing เรียกว่าลดกิจกรรมนอกบ้านลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังมีหลายคนที่ไม่เชื่อคำเตือน เราลองไปดูเหตุการณ์กัน แบบที่สอง กิจกรรมลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีสีเหลือง สามสี่ ตัวละ มี ห้า ตัว มีสีแดง มีการเดินไปเดินมา ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสีแดงตัวหนึ่งกำลังขึ้นไปที่โรงพยาบาล ลองดูซิว่าโรงพยาบาลพอจะรับได้ไหม มีตัวแดงเยอะไหม ถ้ามีตัวแดงเยอะมันก็ตาย ตอนนี้เริ่มมีสีน้ำเงินออกมาแล้ว เพราะว่าตัวสีเหลืองนั้นเปลี่ยนตัวเองเป็นตัวสีน้ำเงิน เมื่อระยะเวลาผ่านไป สิบสอง วัน สีน้ำเงินก็คือมีภูมิต้านทานตอนนี้มีสีดำเดินลงมาแล้วก็คือตายไปแล้วนะ ต้องขนลงไปอยู่ใต้โรงพยาบาล ตอนนี้มีคนตายเจ็ดคนแล้วครับ แปดคนละ ดูซิว่ากิจกรรมที่น้อยลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ยอดผู้เสียชีวิตจะลดลงหรือเปล่า เมื่อสักครู่นี้ สามสิบห้า คน ตอนนี้ ยี่สิบสี่ แล้วครับ ทุกตัวเกือบจะเป็นสีฟ้าหมด วัคซีนมาแล้วนะครับ และ scenario ที่ สาม ก็คือ physical distancing จริงๆนะลดกิจกรรมลง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกนอกเคหะเนี่ยเฉพาะที่จำเป็นและเจ้าหน้าที่ที่จำเป็นต้องออก ลองไปดูครับ Scenario สุดท้ายก็คือทุกคนร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ ใน Scenario นี้จะมีกิจกรรมแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จะเดินก็ต่อเมื่อมีความจำเป็น มีคนป่วยแล้วหนึ่งคน อยู่ที่โรงพยาบาล สังเกตไอ้ตัวเหลืองเนี่ยมันเดินไปไหนไปชนใคร เขาก็ติดเชื้อไปด้วย ตัวสีขาวอ่ะเดินไม่เป็นไรหรอก ถ้าไปเจอสีขาวด้วยกัน แต่ถ้าตัวเหลืองมันเดินเมื่อไหร่เนี่ยแย่ ที่สำคัญก็คือตัวเหลืองไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าติดเชื้อนะไปเจอคนแก่ก็มีอาการหนัก คนที่มีภูมิต่ำก็มีอาการหนักก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลในเคสเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเขารับมือได้ ตอนนี้มีอยู่แค่ห้าตัวเท่านั้นเองที่อยู่ในโรงพยาบาล ยังไม่มีใครตายเลย แล้วก็ตอนนี้มีตัวสีแดงทั้งหมด สิบห้า ตัว อ่า วัคซีนมาแล้วนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหมด แต่ว่ายังไม่ได้หมายความว่าตัวแดงจะปลอดภัยนะครับ ตัวแดงนี่ยังป่วยอยู่ วัคซีนมันช่วยไม่ได้ ลองดูซิว่าจะมีตายไหม เพราะว่าตัวแดงเยอะพอสมควรเอาละก็มีหนึ่งคนนะเดินลงไปแล้ว อ่าจบไม่มีตัวแดง แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตก็คือหนึ่งคน และนี่คือสิ่งที่คนทำแอนิเมชันคนเขียนโปรแกรมนี้ต้องการจะสื่อ เขาต้องการขอบคุณคนที่อยู่กับบ้าน ไม่ออกเพ่นพ่าน แล้วก็ระลึกไว้เสมอว่าตัวเองนั้นมีเชื้อ คิดซะว่าตัวเองเป็นตัวเหลือง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นตัวสีขาว แล้วเดินไปทั่ว แล้วก็ไปแจกเชื้อให้ชาวบ้านเขา คนที่มีภูมิต้านทานต่ำเขาก็จะกลายเป็นตัวแดงและมีโอกาสเสียชีวิต เป็นตัวแดงต้องไปเข้าโรงพยาบาลทำให้ล้นโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณที่อยู่กับบ้าน สวัสดีครับ